ต่อกันครับกับ Starcraft 2 Wings of Liberty Campaign เนาะ ก็จริงๆจะเป็นหนึ่งในด่านตัวเลือกของ 2 ด่านนะครับ หลังจากที่เราจะมาเล่นด่านนี้เนี่ย มันจะมีให้เราเลือกก่อนนะครับ ว่าจะ กำจัด
Sir, I'm scanning to get a positive fix on all the towers.
ตัวที่เป็น Air Unit หรือว่าตัวที่เป็น Nydus Worm เนาะผมก็เลือกเป็น Air Unit นะครับเลยได้เป็นด่านนี้เนาะ
Got it. I'll mark the tower coordinates on your map.
ครับแล้วก็ ตัวด่านเองเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของการกำจัดถ้าเราเลือกไปด่านนี้เนาะมันจะเป็นด่านไปกำจัดหอส่งความเย็นนะครับ
Damn, Jimmy. This whole place is writhing.
หอส่งความเย็นทั้ง4จุดเนาะมันจะทำให้แพลตฟอร์มของศัตรูเนี่ย
The platforms will burn up before
มีความผิดพลาดนะครับ แล้วก็พอแพลตฟอร์มความเย็นของศัตรูทำลายเกิดความร้อน overheat นะครับ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆ พอมัน overheat ปุ๊บ มันก็จะระเบิดทั้งแพลตฟอร์มเลยทำให้มันไม่มีฐานทัพสร้างตัวบินนะ โอเค เรียบร้อย ข้างบนก่อนเลย เพราะเดี๋ยวมันจะมากันข้างบนแล้วเป็นอีกด่านที่มาไวเหมือนกันนะ จะว่าไปนะ
Add-on complete.
โอเค ข้างล่างโอเค ไม่น่าเปิดเลยได้แล้ว แล้วก็ไล่เคลียร์นะครับ เราก็ต้องมากันข้างล่างข้างบนด้วย ก็จะมาสองทางกัน
Add-on complete.
แบ่งมาสอง กันหนึ่งกันสองแป๊บนึงนะฮะ อย่างนั้น โอเคแล้วก็ แบ่งไปอีกสอง
Additional supply
ผมจะเอามากันข้างล่างนะฮะ สูงไป เพราะเดี๋ยวมันจะมีสองตัวตรงนั้นเห็นไหม ค่อยๆเคลียร์นะ ใจเย็นนะ โอเคใจเย็นใจเย็นอยู่ตรงนี้ไว้รอไว้ แบ่งกันกันไป
Additional supply depots required.
อ้าว supply block โอเค
Base
มากันละ
SCVs are under attack.
มาไวมาก นี่ขนาดเอา SCV อยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่เอาฐานเข้าเพื่อมันยิง SCV ก่อนแล้วเนี่ย ได้ไหมได้อยู่เนาะ พอมันยิง SCV ก่อนเลยมันก็จะไม่ยิง medic มันก็จะไม่ยิงตัวทหารนะครับ ทำให้ เรามีจังหวะให้ทหารเนี่ยได้ยืนยิงทำ damage ยาวๆ ให้พวก marine ใช่ ได้ผลด้วยนะครับแผนนี้แต่ว่า เอา SCV มา เพราะว่า เขาเรียกไงครับศัตรูในระดับยากสุดเนี่ยมันจะรู้จักคำการซ่อมอะไรเงี้ยมันจะรู้จักการยิงตัวซ่อมก่อน ก็เลยลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ช่วยได้เยอะเลย โอเคเยี่ยม ทำไมมันยังไม่ตายอ่ะเคลียร์มัน เราจะขึ้นเบส2ครับ ด่วนด่วนด่วน โอเค
Not enough minerals.
ช่วยกันฮะ เดี๋ยวนะตั้งคีรักก่อน ตัวอันนี้เสร็จแล้วเหลือ Fusion Core เพื่อจะลง Battle Cruiser ด่านนี้จะจบโดยการใช้ Air Unit นะครับผสมผสานกัน แต่ว่าจะเน้นไปที่ Battle Cruiser นะ แล้วก็ผมจะ Fusion Core ช่วยกัน ครับผม โอเค
Armed and ready. This better be good.
แล้วก็เหตุผลที่เอามากันตรงนี้เนี่ยเพราะจะได้กันเบส2ด้วยนะครับ จะบุก2ทางเนาะ
Who wants some?
ผมก็เลยมากันข้างล่างซะเลยนะ แล้วเราก็จะรอ Battle Cruiser นะครับ
Not enough minerals.
You want a piece of me, boy?
ไปมา 2รออีกขนสิ ช่วยกัน ประมาณนี้ฮะ Mercenary แป๊บนึงนะ Battle Cruiser 2ยังเลย ด่วนเลยเร็ว มากันแล้ว Ultralisk ไม่มีใครซ่อมหวังว่านะ ว่าแล้ว ว่าแล้ว
What is it?
ไม่เป็นไร
By the numbers,
ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะ
Additional supply depots required.
ลืมไปว่าคนซ่อมเราย้ายมันลงไปข้างล่างแล้ว ปิดบ้านก่อน โอเค ตอนนี้ต้องเน้นแรกก่อนนะครับ แก๊สยังไม่เท่าไหร่นะ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ2 3 4ขาดอีก3เนาะ โอเคเอ้ยเดี๋ยว 1 2 3ขาดอีก3ไม่สร้างแล้ว Mercenary มา แล้วเราจะเอา Viking Mercenary แล้ว ก็จะเอาตัวนี้ด้วยครับ
Not enough minerals.
Dustwing นะ เป็น
Not enough minerals.
เฮลอะไรนะ Banshee Mercenary นะครับมาให้หมดเลย
Not enough minerals.
This better be good. You gonna give me orders?
ขอ Mercenary เข้าบ้านตัวนี้ก่อน
Yes, sir.
อุ้ยอุ้ย แม่เจ้า
By the numbers, been waiting on you. Who wants?
มานะ
Who called in the fleet? Yes, Commander.
Insufficient Vespene gas.
แล้วก็รอ Battle Cruiser ต่อนะครับ 300 แก๊สเริ่มขาดแคลนแล้วไอ้บ้าลง
Insufficient Vespene gas.
Mercenary แป๊บเดียวนะ 2 3 3โอเค ช่วยกันเลยต้อง
Not enough minerals required.
Battlecruiser ต้องมาแล้วนะครับ Supply block
Insufficient Vespene gas.
โอเค
Insufficient Vespene gas.
มีความขาดแคลนแก๊สนะฮะ เก็บรัวๆที่บ้าน19โอเคได้ ข้างบนโอเคเคลียร์ ข้างล่างโอเคครบ
Base is under attack.
มันมา บนอีกแล้ว โอ้ อาจจะไม่เคลียร์ข้างล่างก็ได้อาจจะไม่เคลียร์ข้างบนก็ได้ เปล่าที่มันเอา อันนั้นมา โอ้ ใจเย็นใจเย็น เยี่ยม โอเค <laughs> อึ๊บเดี๋ยวผมนั่งนึกชื่อก่อน เซอร์คลิง อะไรนะ ตัวระเบิดลืมชื่ออีกแล้ว ไม่ได้เล่นนานนะครับมีความลืมชื่อ ไม่ได้แล้วแล้วเอามาทำไมเนี่ยกลับ
That's fine.
<laughs> ตายเรียบเลย สร้างเป็นกำลังเสริมรอไว้
It's go time.
เอามา ระหว่างนี้ต้องอัปเกรดด้วยครับ ผมก็ว่าเราลืมอะไรนะ ด่วนเลยด่วนเลย
Additional supply depots required.
Supply Depot อีกแล้ว อ่ะไป
Insufficient Vespene gas.
อัพอันแรกเป็นเกราะนะครับเอ้ยเป็น damage กับเกราะพร้อมๆกัน อะไรอย่างนั้นนะ
You gonna give me orders?
ไป
Time's wasted. Armed and ready.
ครบ ที่เหลือไว้ข้างหลังนี่แหละ
Base is under attack.
เดี๋ยวดิ ข้างล่างไหวนะโอเคข้างล่างเขามีกำลังเสริมเยอะครับ
What? You gonna
นี่ช่วยกันกันดีกว่าผมว่า
gangway coming through.
นี่ขนาดเอาตัวกัน4ตัวนะหวังว่านะฮะ
Armed and ready.
Base Our SCVs are under attack.
ข้างล่างมี medic ด้วยดูดิมีแบบโอ้โหครบครัน บัตลิงบัตลิง ดีนะยิงถึง ไอ้บัตรหลอดสิ ไปกันใหญ่แล้ว
Commander, you should stay away from those tunnel entrances.
ผู้การครับอยู่ห่างจากปากอุโมงค์ทาง
According to the sensors, they're chock full of Mutalisks.
เข้า ตัวเซนเซอร์เนี่ยมันช็อคพวกมิวได้เยอะเลย ที่จริงที่ผมอยาก
Insufficient Vespene gas.
จะจบด้วย Battlecruiser เนี่ยเดี๋ยวระหว่างกลางๆเกมมันจะมี Mother Lord มาด้วยมั้งจำชื่อไม่ได้แล้วครับที่จะเป็นยานใหญ่ของพวก Zerg อะ
What is it?
แอบลืมชื่อฮะ
Oh, really?
นั่นแหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ผมก็ใช้ Battlecruiser ดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะมีมันจะมีภารกิจเสริมให้ฆ่า มันด้วย
Who called in the fleet?
Mineral field depleted.
Who called in the fleet?
โอเคตอนนี้เหมือน Mercenary เจ้าตัวไวกิ้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอแก๊สแป๊บ แม่เจ้าแร่หมดโคตรไวอ่ะ ช่วยกันขนแป๊บเดียวนะแบ่งมา
Big jump. Ah! You scared me!
โอเค
What's going on?
ผมเอา damage หน่อยแล้วกันเนาะจะได้กันบ้านได้สะดวกใจขึ้น สบายสบายอะไรอย่างนั้น เอา มาครับไวกิ้ง
Ready to plunder.
อาจจะต้องขึ้น base 3เดี๋ยวต้องรีบยึดตรงนั้นแล้วก็ไปขึ้น base 3ก่อน
You ready for war?
ด่านนี้ต้อง ค่อยๆเล่นใจเย็นนะจริงๆเราจะจบเกมไปก็ได้แต่ว่าจะใช้อีกวิธีหนึ่งแต่อันนั้นจะ
Yes, Commander.
ต้องแบบเราจะต้องหลีกเลี่ยงเจ้าตัวยานแม่ศัตรูหน่อยแต่มันมีภารกิจเสริมให้ฆ่ายานแม่นะ
Take it slow. Well?
Upgrade complete.
ผมเลยอยากจะเก็บยานแม่ด้วยนะครับวิธีที่ผมรู้สึกว่าสบายใจที่สุดเล่นได้เพลินที่สุดก็วิธีนี้แหละ
Insufficient Vespene gas.
Patching you.
ใช้ battlecruiser นะ
Fight or flight? Yeah.
เดี๋ยวนะ2เป็น 3
Let's get into the fight.
เป็น 2โอเค
What is it? Who called in the fleet?
ระหว่างนี้ก็รอ battlecruiser ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะ เริ่มทำลายฐานแรกแล้ว
Additional supply depots required.
ในไม่ช้านี้ อัปเกรดไปด้วย
Upgrade complete.
ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอเคไวกิ้งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้แก๊สแบบลง พวบๆอ่ะใช้เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราอัพกรอก225
Who called in the fleet? Oh, really?
ไปยึดเลยดีกว่า ได้ damage มาหนึ่งแล้ว
You hail?
แล้วก็เหมือนจะ supply block
Bad news? I can't build here. Yeah.
ชอบบล็อกนักใช่ไหม200ไปเลย เย่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว ข้างบนไหวนะมันน่าเป็นห่วงมากเอาตัวบินมาซะเต็มดูดิ ดูมันทำนะฮะ เซนารี่มา
Waiting on
นั่นแหละ
better be good.
ช่วยกันผมว่า medic มารออีก2ช่วยกันกันนะครับ ต้องพึ่งกันแล้วแหละ
What is it?
โอเค
Oh, really? You...
Insufficient Vespene gas.
Made.
Yes, Commander.
ค่อยๆเข้านะครับ จะให้ Banshee เนี่ยหลักๆไปกันเล่นตัวพื้นอยู่แล้วเนาะ เพราะ damage ยิงพื้นมันจะแรงกว่า อย่างตัวบินอย่างเงี้ยไวกิ้งดีอย่างมันยิงไกลมากนะครับ เนี่ยดูดิ มันไล่บีบมันไล่ดันไล่ยิงไล่ตัวที่เป็นตัวบินนะให้ห่างออกไปได้นะ โอเคไปนู้น
Upgrade complete.
ส่วน battlecruiser ก็ สารพัดอเนกประสงค์ <laughs>
Mineral field depleted.
ได้หมดถ้าสดชื่นแต่มันช้าแค่นึง เอาให้บึ้มแล้วถอยครับเพราะเดี๋ยวตรงนี้จะพังหมดเลยนะ
Reactor's melting down.
มันแรงมาก
Move out.
ตัวเครื่องปั่นไฟพังแล้วหลบเร็ว
Get out of there, sir.
รีบออกมาครับ ออกมาแล้วครับ
Mineral field depleted.
ประมาณนั้นครับ
Who called in the fleet?
อัพหนึ่งพอมั้งเก็บแต้มที่เหลือไว้ทำอย่างอื่นเดี๋ยว เรื่อง cruiser อย่างเงี้ยเอามาแล้วดูฮะ
Oh, really?
โอ้เองดูดิแป๊บเดียวจะ200แล้วอ่ะ
Well?
supply ผม
Mineral field depleted.
เอามาอีก ใช่ครับ Banshee มาอีก นี่จะมี Banshee 6นะไวกิ้งประมาณ 7นะครับ
Transformation system.
เรียบร้อย
It's getting ready to blow.
มันพร้อมระเบิดแล้ว โอ้ย เละไป แบบนั้นแหละ ฮ่าทางเคลียร์ ใส่หัวไปซะ แล้วมันก็จะมีทิ้งของไว้ด้วยนะครับ เก็บซะ เพื่อนยากของข้า อาจจะไม่มีใครต้อนรับแกนะอุ้ยตรงนี้จะหมดแล้ว
Mineral field depleted.
ไวมาก มาอีก2
Standing by.
damage 210 210เอารอครับ
Upgrade complete.
รอแก๊ส
I'm picking up signs of heavy air defenses on that platform.
ผมเจอสัญญา Air Defense ที่แพลตฟอร์มนั้นด้วยครับ นั้นที่เป็นฐานใหญ่นะใหญ่มากนะแต่เราแค่เล็งตัวนี้เนาะตัว Coolant Tower จบเลย
Yes, Commander.
มาอีกแล้ว
Insufficient base is under
ว้า
attack.
สบายๆครับผม อย่ากดดันแต่ว่า SCV พังไปหนึ่ง แบบรวดเร็วนะ
Mineral field depleted.
โอเค มา
There are a lot of ground defenses on that platform, sir.
ที่แพลตฟอร์มนั่นมีแนวกัน
Transformation systems.
ภาคพื้นเยอะเลยนะครับ เรามาข้างล่างก่อนดีกว่าเอาไกลๆก่อน
Upgrade complete.
ไม่รู้ดิ
Mineral field depleted.
เอาข้างล่างก่อนนะอันที่สอง อ่ะ มา
Yes, Commander. What is it?
Insufficient Vespene gas.
อ่ะหมดแล้วครับ <laughs> แร่หมดเดี๋ยว SCV เต็มเลยเหลือบานมาก ใจเย็นๆ โอเค เอาไว้ยิงล่อ นั่นแหละฮะนี่ระวังระวัง ไวกิ้งมันเสียอย่างมันบางนะครับบางมากด้วย แทงแทงแทง ค่อยเล่นนะครับ ระวังระวัง แต่อย่างว่าแหละเราอัพทั้งเกราะทั้ง damage ไปแล้วโอ้ไวกิ้ง หนึ่งครับพังไปแล้ว เดี๋ยวนะ ซ่อมก่อน จวนเลย โอเค สุดท้ายแล้ว battlecruiser ก็โอเคเลยแหละครับหมายถึงว่ามันถึกสุดอยู่แล้วเนาะ <laughs> ซ่อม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  นั่นแหละครับ คอยทำ damage อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรแบบนั้น
Mineral field depleted.
โอ้มันมีตัวพุ่งชน
Mineral field depleted.
เหลือเสียเนี่ยดูดิมันพุ่งใส่ไวกิ้งแป๊บเดียวครับตัวเล็กกันน่ะ โอ้ พังง่ายมากอ่ะ
Mineral field depleted.
ข้างบนไหวนะ มันเริ่มเอา Ultralisk มาครับ บ้าไปแล้วคุณ มี Ultralisk ก่อน โอ้ยบ้าไปแล้ว โอเค SCV มา
Upgrade complete.
Gotcha. Let's go. In the rear with the gear.
ไม่ได้อยู่นะ พยายามจะเข้า Coolant Tower เนี่ย อันนี้ก็ทวงอย่างนี้เลย มันส่งมาเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมี Corruptor ด้วยครับที่เป็นตัวที่แบบเหมือนเอามาแพ้เอามาแก้ทาง Battle Cruiser เลย มันถึกมาก แล้วราคาถูกกว่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แล้วถ้ามาเยอะๆอย่างเงี้ย Battle Cruiser ไม่ไหวนะแล้วมาแก้ทางกันอ่ะ ก็เลยต้องให้มีไวกิ้งมาคุมด้วยอะไรเงี้ยฮะ เอานี้เอานี้ เรียบร้อย
Out of there, sir.
รีบออกไปเลยครับ ด่วน
Sure. Roger that.
ไปรอนี่
Yes, sir. Bad news.
บ้าเอ้ย Banshee เหลือ5นะ ไวกิ้งเหลือ3เลยอะบินแค่บินหนีมันก็เอาแล้วนะ
Move it, Raiders!
โว้ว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 
Off the platform!
ถอยถอยถอยเร็วออกมา
Unacceptable, Command. We are at maximum supply.
Supply เต็มแล้วครับ bye bye เพื่อน จุดที่2ผ่านไปนะ แล้วมันก็จะมีนี่ครับมาแล้ว Leviathan มีภารกิจเสริมให้ฆ่า Leviathan ด้วย Battle Cruiser ผมเหลือ14เอามา
Vespene geyser exhausted.
แต่ว่า 14ยังไม่พอนะครับ ทองเราก็มีตอนนี้ mineral ผมบล็อกแล้วนะ อยู่ที่ 2,000 เนาะ ผมอยากได้ Battle Cruiser เดี๋ยวนะอีก2เป็น16นะครับ เอามาอีก2มันใช้6โหต้องฆ่า SCV 12 ตัว
Go ahead.
อันนี้ ต้องสังเวยกันหน่อยแล้วฮะ
Let's go, huh?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โทษที เหลือแค่นั้นแหละ
Base is under attack.
บ้าไปแล้ว ข้างบนโอเคนะ ข้างบนเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วนะครับ ดูหนักหนามาก ดูดิ แล้วมันอยู่นู่นให้ยิงไงอะ โอ้ โอเค ถึงไหม นั่นไหนอีกตัวหนึ่งไม่ถึงอะ แล้วมันก็จิกฟรีเดี๋ยวต้องรอมันมา
Affirmative.
ให้มันเข้ามาอีก ได้แล้ว บ้านเราก็น่าเป็นห่วงนะ
I'm on it.
มา16แล้ว มีความสังเวยนิดนึงนะฮะ เก็บ Leviathan เปิดด้วยยามาโตะแคนนอนนะครับ เล็งรอไว้แล้ว
War. Let's fighter. You ready for war?
มันก็จะบินวนไปวนมาอย่างนั้นแหละ ให้ตายเถอะ
Armed by the numbers.
ตรงนี้มันก็น่าเป็นห่วง Medic มา ครับมาเหลือ700แล้วครับ700ที่ผมจะเหลือไว้ซ่อมนะ ยิงสิเพื่อน ชาร์จยิง
Not enough.
โอเค เดี๋ยวมาโตะเปิด defensive ไว้ นั่นแหละครับมันจะแบบสามารถ spawn ใช่มัน spawn Mutalisk ออกมารัวๆได้เลย แต่มันก็ไม่ไหว damage จากเรานะ bye bye Battlecruiser เสียไป2นะครับ เสียไวกิ้งไป2กับการเปรี้ยงปร้างกันครั้งนี้ มาซ่อม เดี๋ยวอย่าบอกว่าเองเพิ่งมาก็ดีแล้วนะครับเพราะว่า Banshee มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นตัวบิน กำลังเสริมจะบุกแล้วนะฮะขัดจังหวะก่อนเลย ว้าวว้าวว้าวเหลือ4ครับผมมันมีไอ้บ้าเอ้ย ใช่มันมี observe มันมีตัว detector มี overseer อ๋อผมจะหายตัวยิงฟรีซะหน่อย
What is it?
ไม่เป็นไรแค่นี้มันก็ไม่บุกเราแล้วนะเพราะเราเคลียร์ให้แล้ว แก๊สเริ่มหมดแล้วครับบ้านเริ่มซาแล้ว
You Oh, really?
มา
Well? Yes, Commander.
จะไปจุดที่3มันวางไว้สักขอบแมปเลยนะ
Yes,
การเดินทางก็จะลำบากถ้าช้าหน่อยนะ รอเพื่อนๆกัน
Patching you through.
แกก็อยู่แถวนี้แหละ ไม่รู้มาทำไมนะ ACV ตัวนี้ ไป แน่เพราะมันเห็นว่าเราอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย มันก็มี spawn เนี่ยมันมีบ่อ spawn อยู่ตรงเนี้ย Zerg Tunnel
Our SCVs are under attack.
นั่นแหละครับ ระวังฮะ โอเค แล้วบอก spawn เรายิงไม่ได้เลยนะมันจะค่อยๆ spawn ไปจังหวะจังหวะเหมือนมันสามารถ spawn มอนฟรีไว้เรื่อยๆ ค่อยๆขยับเข้าไป Battlecruiser ในโหมดเนื้อเรื่องมันขยับไปยิงไปไม่ได้เนาะ ปกติมันเดินทางไปยิงไปได้เลยนะในโหมด versus นะโหมดนี้ต้องอยู่นิ่งๆก่อนถึงจะยิงได้ แต่มันก็มี skill defensive มาให้ใช้นะครับปกติจะมีแค่ยามาตกนะในโหมด versus แต่คราวนี้มี barrier ให้ด้วย ระวังฮะ โอเคตัวนึงเอาเลย เรียบร้อย
You better move out fast.
ท่านต้องรีบออกมาให้ไวนะ ไปจุดสุดท้ายครับผมเพื่อจบเกม เยื้องๆหน่อย อย่าไปสนใจมัน ถอยอย่างเดียว โอเค
Take it slow.
ทุกคนเลือดเขียวว่ะเป็นไปได้ไงเนี่ยเยี่ยมฮะ ขอบคุณมากที่พวกแกถึกให้ผม
Vespene geyser exhausted.
ไปอีก10วิจะระเบิดปล่อยมันนะต้องรีบออกจากพื้นที่ โว้ว ลาเวนก่อนเลย เฮ้ย Overseer ก่อน เฮ้ยเริ่มหลงตัวนะไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ เริ่มจำชื่อ unit ไม่ได้
Our SCVs are
มันเริ่มบุกบ้านหนักนะครับ บัตรหลัก เอาบัตรหลอดมาเต็มเลยอย่าไปใส่ใจมันนะครับต้องรีบจบเกมแล้วฮะ บ้าเอ้ย ต้องรีบจบเกมแล้วครับ ลุยเลย รอบมา
Base is under attack.
โอเค เบลลิงเพิ่งนึกชื่อออกเลยตัวระเบิดอะ ผมพยายามนั่งนึกมันมาตั้งนานนะ
Base is under attack.
ระวังระวังค่อยๆเคลียร์เดี๋ยวมาโตะยิง bye bye ครับเรียบร้อยเป็นอันจบเกมนะผู้ชม สำหรับด่านนี้ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันเนาะสำหรับด่านตัวนี้นะครับอาจจะดูทอเพลย์หน่อยนะ มันมีแต่ตัวที่ผมไม่ถนัดนะก็ขอบคุณมากที่มาสนุกสนานกันแล้วก็พยายามจะ mix หลายตัวเข้าด้วยกันเนาะไม่ได้ใช้แค่ battlecruiser จ๋าอย่างเดียว ถ้าเข้าใจตรงกันก็เจอกันใหม่ด่านต่อไปครับผมด่านนี้แค่นี้แหละสวัสดีครับ